เอ้ยคุณครูเบลสวยไหม
สวยค่ะ ใจดีด้วย
สวยและใจดี ใจดียังไง ให้ขนมหนูกิน ไม่ตี ไม่ดุ ไม่ด่า ไม่ว่า ไม่กล่าว สอนด้วยความสุข สนุกสนาน เบิกบานใจ จนหนูบวมขนาดนี้ บวมขนาดนี้ บวมขนาดนี้ เอามีความสุข มีความสุข อ๋อ หนูรักคุณครูเบลไหม รักค่ะ หนูจะสมมติคะแนนเต็ม100หนูจะให้คุณครูเบลเท่าไหร่
เต็มร้อย
เต็มร้อย ไม่หักตรงไหนเลยเหรอ ไม่ให้ ไม่หัก
ค่ะไม่หัก
มีคนได้เต็มร้อยเลยนะ น้องอ้ำให้คะแนนคุณครูเต็มร้อย ไม่หัก ความสวย
เต็มร้อย
ความน่ารัก
เต็มร้อย
เต็มดี ความดี ความใจดี
เต็มร้อยค่ะ
ความขี้เหร่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็คือไม่มีส่วนหักเลย เด็กส่วนใหญ่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เด็กส่วนใหญ่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เขาตอบด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์ ไม่มีใครกดดันน้องนะครับ ไม่มีกดดัน ไม่มีใครกดดันนะ คุณครูทำหน้าบึ้งเราอยู่ไม่ใช่นะ นี่คือหนูให้คุณครู100คะแนนเต็ม ไม่มีหัก มั่นใจ
การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นกระบวนการในการพัฒนาบุคลากรที่เข้ามาดำรงตำแหน่งครู เพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทักษะเจตคติ และบุคลิกลักษณะของครูผู้ช่วย ด้านการปฏิบัติงานในวิชาชีพครูอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นครูที่ดีได้ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นคณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยของคุณครูโรงเรียนจตุคามวิทยาคมนะครับ เห็นพัฒนาการด้านต่างๆนะครับ ที่นำมาใช้ในการพัฒนาเด็กก็รู้สึกชื่นชม และก็ให้กำลังใจนะครับ ขอให้คุณครูมีความสุขและสนุกกับการปฏิบัติงาน พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อสู่ความเป็นคุณครูมืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนจตุคามวิทยาคมนะครับ ที่มีคุณครูที่มีความรู้ความสามารถใส่ใจในการเรียนการสอนนักเรียนอย่างเต็มที่ครูแบบนี้หายากครับ
สามหาลูกเอให้ครูลุกเลยลุกลุกเลยลุกเลย
ยกมือไม่ต้องแย่งกันลูกไม่ต้องแย่งกันหนึ่งสองสาม
อันนี้เขาเรียกเกี่ยง ไม่ใช่แย่งอันนี้เขาเรียกเกี่ยง
หนึ่งสองสามไม้พิเศษ
ชี้ตัวได้เลย ทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้อาจจะอายๆหน่อยแต่ตอนนี้นะ
ถูกไหม
ผลรวมของมุมที่ไม่ใช่มุมฉากเอาอะไรมารวมกับอะไร
มุมไหนที่เราต้องวัดเอ่ยรูป A รูป A รูป A สองมุม
คุณครูติดสูงเกินไป
อันนี้เป็นเก้าอี้เสริมค่ะ
อ๋อ ตกลงมานี่คอหักเลยนะ
เท่าไหร่นะคะ
แล้วกี่องศาลูก 45 องศา หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อนายครับ
อัครวัฒน์ประกอบผล ในฐานะที่หนูเรียนกับคุณครูเบลมา หนูให้คะแนนคุณครูเบลเท่าไหร่คะแนนเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยครับ
เอาอีกทีหนึ่ง
เต็มร้อยเลยครับ
อีกครั้งหนึ่ง
เต็มร้อยเลย
ไม่มีใครกดดัน
ครับ
ความใจดี
เต็มร้อยครับ
สอนเก่ง
เต็มร้อยครับ
น่ารัก
เต็มร้อยครับ
ขี้เหร่
ศูนย์ครับ
ศูนย์หมายถึงโมโห ไม่ใช่ แค่นี้ก็ถือว่าพวกเราที่คุณครูมาประเมินการทำงานของคุณครูเบลในรอบ 6 เดือนนะครับ เป็นครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 3 ครั้งที่ 3 ซึ่งผลงานลงสู่นักเรียนเห็นเป็นรูปธรรมนะ โดยเราไปได้รับรางวัลอะไรมามากมายเลย จนที่ไม่หวาดไม่ไหวทั้งงานศิลปหัตถกรรมต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวมาถึงขวบอีกเนี่ยอีก 4-5 วันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการส่งแข่งขันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเสียงคะแนนดังๆให้คุณครูเบลใครว่าคุณครูเบลสวยยกมือ ใจดีขี้เหร่เอามือลง